ກັບສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງທຸກຄົນເນາະ. ມື້ນີ້ບ່າວຂຽວກໍໄດ້ມາວັດພູຈຳປາສັກພີ່ນ້ອງ. ເບິ່ງທາງຂຶ້ນຂອງບ່າວຂຽວ ໂອ້ ສູງ ສູງເປັນສູງພີ່ນ້ອງ. ຊິຂຶ້ນໄປເບິ່ງຂ້າງບົນວ່າມີຫຍັງຢູ່ໃນຂ້າງບົນເນາະ. ແຕ່ບ່າວຂຽວກໍຊິຂຶ້ນໄປເບິ່ງ ໃຫ້ FC ທຸກຄົນເນາະ ກົດອົດໃຈໜ້ອຍເດີ ບ່າວຂຽວຊິຂຶ້ນໄປຢູ່ຂ້າງບົນເນາະ. ດູເບິ່ງລອບໆນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ກໍຢູ່ປະມານນີ້ເນາະ. ນີ້ເປັນລອບໆທີ່ບ່າວຂຽວໄດ້ຂຶ້ນມາຮອດເນາະ. ດຽວຊິໄດ້ຂຶ້ນຮອດເທິງແລ້ວ ບ່າວຂຽວຊິຖ່າຍຮູບໃຫ້ເບິ່ງວ່າຂ້າງບົນມັນມີຫຍັງແດ່ພີ່ນ້ອງ. ເປັນຫຍັງທຸກຄົນເຖິງຢາກຂຶ້ນມາ ມີຫຍັງຢູ່ດ້ານໃນ. ໄປເບິ່ງນຳກັນເນາະ. ບ່າວຂຽວວ່າ ບ່າວຂຽວນີ້ຂຶ້ນທາງພີ່ນ້ອງ ເຫັນຄົນບໍ່ ຜູ້ນ້ອຍໆພຸ້ນ. ບ່າວຂຽວຊິຂຶ້ນໄປໃຫ້ຮອດ ກໍພະຍາຍາມເນາະ. ຂະໜາດວ່າຝົນຕົກເລີຍພີ່ນ້ອງເນາະ ຝົນຕົກນີ້ບ່າວຂຽວຍັງເຫື່ອອອກເນາະພີ່ນ້ອງ. ໄປ ແລ້ວກໍໄປເບິ່ງກັນ ບ່າວຂຽວຊິຂຶ້ນໄປເບິ່ງເທິງວ່າມັນມີຫຍັງແດ່. ໄປ ຖ່າຍຂຶ້ນແລ້ວຖ່າຍລົງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ໄປ ບ່າວຂຽວກໍມາຮອດຂ້າງບົນແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງ. ຂ້າງເທິງບ່າວຂຽວບໍ່ກ້າຂຶ້ນໄປເນາະ ມັນສູງຊັນ. ເຂົາບອກວ່າເປັນຮູບຊ້າງເນາະ. ຕອນນີ້ມາກັບຈານເນາະ ຈານໂຕ ຈານໂຕ. ຂ້າງເທິງນີ້ມັນຈະມີນ້ຳ ນ້ຳອີ່ຫຍັງທີ່ອອກມາຈາກຫີນນະພີ່ນ້ອງເນາະ. ແຕ່ບ່າວຂຽວຊິຂຶ້ນພໍປານສ່ຳນີ້ແຫຼະເນາະ. ໄປ ຂຶ້ນມາຮອດເທິງແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ນີ້ພີ່ນ້ອງເບິ່ງກັນວ່າມີຫຍັງແດ່. ໄປ ຕອນນີ້ກໍ <coughs> ບ່າວຂຽວກໍຊິລົງແລ້ວເນາະ. ບໍ່ໄຫວ ສູງຊັນຊະເຫຼືອເກີນພີ່ນ້ອງ. ນີ້ ຂ້າງເທິງ ນີ້ເປັນຂ້າງເທິງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ແຕ່ວ່າບ່າວຂຽວຊິຖ່າຍວິວໃຫ້ເບິ່ງເນາະພີ່ນ້ອງ ວິວດ້ານບົນພີ່ນ້ອງເນາະ. ລອງໄປເບິ່ງນຳກັນ ມາ ນີ້ເນາະ ຊິຖ່າຍໄວ້ໃຫ້ເບິ່ງບັນຍາກາດຂ້າງບົນພີ່ນ້ອງ. ນີ້ ນີ້ເປັນຫີນສອງໃຫຍ່ເລີຍເນາະ. ອັນນີ້ເປັນເດັກນ້ອຍທີ່ເຂົາມາລ້ຽງຫີນເນາະພີ່ນ້ອງ.
ຮູ້ແລ້ວວ່າງົວມັນຂຶ້ນທາງໃດພຸ້ນ ມັນຂຶ້ນທາງນັ້ນພຸ້ນ ມັນມີທາງຂຶ້ນ ມັນທາງມັນເລາະໄປພຸ້ນ
ເນາະ. ນີ້ເນາະ ຂ້າງບົນເນາະ ບ່າວຂຽວກໍຂຶ້ນບໍ່ໄດ້ດອກ ສູງຂະໜາດນັ້ນເນາະ. ມັນກໍມີແຕ່ຈານໂຕລະຂຶ້ນໄປ. ອັນນີ້ວິວຂ້າງລ່າງ ຂ້າງລ່າງເດີພີ່ນ້ອງເດີ.
อยู่ข้างล่าง วันนี้บ่าวเขียวก็สิถ่ายลงไปเนาะ นี่ วิวข้างบนเฮา ตอนนี้เขาก็เริ่มยกย้ายกลับบ้านกันนะ เนาะ นี่เนาะ เป็นที่ นี่นะ หน่อยต่อหิน เบิ่งกัน เนาะ เป็นวิวข้างบน ไป บ่าวเขียวสิ ให้มาเบิ่ง วิวรอบๆ นี่เนาะพี่น้อง ก็สิมี อันนี้เพิ่นขายของเนาะ ขึ้นมาขายของนำ ชั้นทั่วไป ชั้นที่ชั้นสุดเลยพี่น้อง บ่าวเขียวก็สิพาขึ้นมานี่ มาเบิ่งวิว วิวด้านล่าง นี่พี่น้อง นี่ อันเป็นวิวด้านล่างพี่น้อง วิวด้านล่างเนาะ นี่เขาจารึกอิหยังบ่ เขาจารึกอะไร นี่เนาะ ด้านบนเนาะ อันนี้เป็นวัด หนองสา เป็นหนองสาเนาะพี่น้อง บ่าวเขียวสิลงได้บัดนี้ ก็สิมีคนมาถ่าย พุ้นเนาะ เป็นวิวข้างบนพี่น้อง อันนี้เป็นต้นจำปา วัดพูจำปาสักเนาะ ไป ก็ตอนนี้ก็สิ ลงได้บัดนี้ แล้วก็ม่วง นี่ม่วงสุก
ไปมันแห้งแล้ววะ ระวังนะ ไฟอย่าไปลง ถ่ายให้หน่อยดิ
นี่มา ไป บ่าวเขียวก็สิขึ้นมาฮอดอยู่ประมาณนี้แหละ สิขึ้นต่อไปก็บ่ไหว เมื่อย ภูเขาพี่น้อง วิวด้านล่าง เนาะ ภู บ่าวเขียวสิให้เป็นเบิ่งไปรอบๆ เนาะ อันนี้เพิ่นก็มาขาย ของ หมดภูเนาะ น้ำ ขายน้ำ เนี่ย นี่ครับพี่น้องเนาะ บรรยากาศด้านบนก็จะเป็นประมาณนี้แหละ อันนี้ ย่างไปอีกเป็นวัด
ไปเบิ่งอ่ะที่เบิ่งอ่ะนะ สร้างผมหอมอยู่สร้าง
บ่นะ
แกะสลักสร้าง
พาไปเบิ่งสางหอมแต่ว่าบ่ได้ไปเนาะ นี่ย่างลงทางนี้ เนาะบอกอยากเห็นทางลงนะพี่น้อง นี่เลยบัดนี้เมื่อยเลยเด้ ไปได้บัดนี้เริ่มลงแล้วเด้
เบิ่งดูติให้อยู่
สาวผมหอมผมเหม็นก็บ่เบิ่งแล้วว่าเมื่อยแล้วเด้
สิตามสมาธิจังหน่อย
ไป เดี๋ยวบ่เกียร์ก็สิท้ายลงให้เบิ่งได้บัดนี้ วัดพูจำปาสักด้านบนเนาะพี่น้อง บนได้บนดี ต้นไม้สูงคัก สิลงไปเนาะพี่น้องเนาะ นะ
ตัวนี้
ตอนนี้ก็ลงแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ทางจากสั้นบ่สั้นเบิ่งเอา สั้นคัก <laughs>
โอ้ยยิงลงได้
มาพี่น้องลงมา ต้นจำปาเนาะ นี่ก็ถ่ายแบบ ทางลงเนาะพี่น้องเนาะ มันก็สิ กองมันก็สิสั่นแหน่จักหน่อย ตอนขึ้นมาเพิ่นเก่งแดนขึ้นมาเลยเลย
มาโลกเด้
ต้อง นี่พี่น้องเนาะ
มาแล้ว มาแล้ว
มีคนมาถ่ายรูป อยู่ข้างล่าง
เจ็บไหมลูก เจ็บไหม ปัดปัดไม่เป็นไร ยิ่งลงมาเลยลูก
<laughs> ตัวหน่อยนี่เพิ่นก็ ลงแล้วพี่น้อง ลงโดยมีสติ <laughs> โอ้พี่น้องสูงหลายสูงหลาย สูงสั้นคักเนาะ นี่คือวัดพูจำปาสัก วัดภู ไปลงไป ปุ่นนิดหน่อยมันลงทางปุ่น มาให้เขาลงทางสูงว่ะ
นั่นไงพี่
สูงคัก
โอ้ ลงง่ายบ่ทางนั้น นั่นล่ะลงง่ายกว่าบ่
โดดลงโหลดสิ
ปุ่นเล็กหน่อยเจ้าทินเพิ่นลงทางพุ่นเนาะ <laughs> เป็นตัวให้ลงทางสั้นติ <laughs> ยางลง ด้วยความว่องไว เฮาโดดลงด้วยความระมัดระวัง
เอ๊ะอุ้ย
พิมพ์ตาล่ะ
สูงคักพี่น้องเอ้ยวิวกับบรรยากาศคือดีมาก
ดีมาก
เนอะ
ดีขนาดไหนอะ
นี่
แม่เอ้ย
สาย ดอกจำปากำลังงามพี่น้อง ลงกะลงมาฮอดแล้วเนาะ เกือบบ่รอดพี่น้อง เมื่อยคัก ที่ได้ลงมานี่ ทั้งขึ้นทั้งลงเมื่อยคัก นี่วัดภูปราสาทหินเนาะ อู้ โอเคลงมาแต่พุ่น
ไป เร็ว
เอาพี่น้อง
ระวังล้มนะน้อง
คนก็เริ่มทยอยกลับมาแล้วเนาะ มันก็ อันนี้ ค่ำแน่แล้วแหละ ค่ำแน่แล้วพี่น้อง
โอ้ยพวกเขา
เหมือนนี้ถือว่าเก่งนะเหมือนนี่พุ่นขึ้นได้ฮอดขึ้นฮอดพุ่น โอ้โหพี่น้อง ได้ขึ้นฮอดพุ่นก็ถือว่าเก่งเติบเลย เนาะ ไกล นี่รอ มาเที่ยวเป็นครั้งแรกเนาะพี่น้องเขา เขียนไว้เพื่อยังบ่ฮู้เนาะเนาะ อ้าวก็บอก เอออ่านบ่เป็นนี่แหละ พี่น้องอ่านบ่เป็นนี่ยุ่งยาก <laughs> นี่ หอดข้างล่างมาทีเรียบร้อยแล้วไป
ขึ้นนี่ขึ้นนี่ขึ้นปราสาท รอปราสาท
ฮะ
รอปราสาท
พี่น้องอันนี้เป็นด้านล่าง ด้านล่างนะพี่น้อง ด้านล่างของปู ด้านล่างจะมีกกตาล กกจำปา ไม่ใช่ฮัน นี่ครับพี่น้องเนาะ เอ๊ะทางไหนอย่างมานี่ โอ้ทาง นี่ครับพี่น้องเนาะ เนาะ คลิปนี้ก็สิพอสำนี้ก่อนเนาะเพราะว่า อันนี้เป็นที่สิ้นสุดของอันนี้เนาะ สิ้นสุดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ นี่ เป็นที่สิ้นสุดคนกลับอันนี้เป็น จากต้นๆเลยเนาะ นี่ เนาะไปเอาสำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ สบายดีทุกๆคน
มาถ่ายเขาก่อนนี่ ก่อนสิเมื่อนี่ มาเชียว ถ่ายกล้องนาน